ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom จะมาอัปเดต ลูกหมู แม่เป็นสายพันธุ์ดูล็อก อันนี้ผสมพ่อลัสไว้ ก็เลยออกมาเป็นสีขาว บางตัวก็ออกสีแดงได้แนวแม่ค่ะ ตอนนี้เหลือสิบตัวค่ะพี่น้อง สิบตัว อันนี้ก็มีคน มาเอาแล้วค่ะ มาจองไว้แล้ว ตัวละพันห้าร้อยบาท ตัวน้อยกว่าหมู่ Yaisom ก็สิเก็บไว้เลี้ยงเสีย ขายก็คือเก้าตัวค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงหมู แม่พันธุ์แค่ตัวเดียวเนาะ สายพันธุ์ดูล็อก ก็ได้ลายสุดลายคอกแล้วค่ะ เป็นรุ่นๆไป สี่เดือนเนาะ หมูท้องสี่เดือน หลังจากเพิ่นคลอดแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หรือว่าสี่สิบห้าวันก็ออกนม ออกนมกินหัวอาหารประมาณหนึ่งกระสอบกระสอบครึ่งกะ เฮาอยากขุนกะขุนเนาะพี่น้อง เฮาอยากขุนกะขุนต่อไป ถ้าอยากขายก็คือขายได้เลยค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้มาต่อค่ะ พี่น้องบ่ได้ต่อรองเลย เรียกราคาแค่พันห้าแต่ละตัว ขายไปแล้วเก้าตัว ตัวน้อยกว่าหมู่ก็เก็บไว้ เป็นตัวเมียนำค่ะ บ่แน่เนาะ อาจจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปก็คือ คอกหมูก็ยังบ่ได้ล้างค่ะพี่น้อง ตาเปิ้นฟ้าวไปเอา ถังน้ำมักแล้วก็ผลไม้ต่างๆ เพิ่นแจกกรมพัฒนาที่ดินแจกค่ะ เอามาไว้เห็ดน้ำมักใช้ในสวนเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนการเลี้ยงหมูก็คือไผไผเลี้ยงเป็นหรือว่าใจมักก็จังเลี้ยงได้ค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องเลี้ยงเนาะ เลี้ยงไปก็ เบิ่งบ่เป็นแบบนี้ดูแลไม่เป็น อันนี้เฮ็ด ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง เลี้ยงหมูทำอะไรต่างๆเนี่ยทำเองหมด แต่ก่อนก็บ่เป็นคือกันเนาะ แต่ก่อนก็มีคนมาบอกมาก็เบิ่งเพิ่นเอานะหั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ เลี้ยงหมูกะ บางทีเขาก็ขุนเองเนาะ เป็นหมูขุน ขายลูกก็ขายไปแบบนี้ น้ำเพิ่นก็สิกินในก๊อกค่ะพี่น้องติดไว้ข้างๆ ด้านหลัง ก็ฝึกเอานะหั่นแหละเพิ่นก็ฮู้จัก เวลากินหัวอาหารก็เที่ยวกินน้ำเนาะ หมูก็สิได้ใหญ่ไวค่ะ กินหัวอาหารกินน้ำ กินดีแห้งใหญ่ไวหมูพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์สายผสมแล้วเนาะ แม่ดูล็อกพ่อลาสไว้ แม่เป็นสายตรงค่ะพี่น้อง มือใหม่ถ้าสิเลี้ยงก็คือเอาหมูสองสายพันธุ์ค่ะ ดืนแล้วแต่ สามสายพันธุ์เป็นพันธุ์ลูกผสมนะพี่น้อง ก็แล้วแต่ แล้วแต่มัก จังคลอดง่าย ถ้ามือใหม่เนาะอาจสิยังเลี้ยงไม่เป็น แต่หมูแต่ละตัวเนาะแม่พันธุ์แต่ละตัวก็บ่คือกันเด้อพี่น้อง บางตัวคือหมู Yaisom นี่ฮะเวลาลูกโอ้ยปวดพาดค่ะ บ่ค่อยนอนบ่ค่อยลุกแบบนี้ แต่บางตัวก็เพื่อเพิ่นสินอนเนาะย่าน โดนลูกเพิ่นก็ค่อยนอนค่อยลุกแบบนี้โอ้ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน บางตัวยืนคลอดก็มีนอนคลอดก็มี Yaisom ก็เคยเจอมาแล้วหลายรูปแบบค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขุนยังบ่นานเนาะไม่ ไม่กี่วันประมาณอาทิตย์ไป ออกนมประมาณหนึ่งอาทิตย์ ใหญ่ไวอะไรค่ะพี่น้อง มีเบิดค่ะ เบิ่งแล้วก็ไอ้ห้างหมุน บางที่ตัวใหญ่ๆแล้วโอ้ยเพิ่นพากันดุด ห้างนี่ก็ได้แตกก็มี บ่ได้ธรรมดาเว้ย <laughs> สิกินห้างแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วก็ ความซนของหมูเพิ่น ได้กินได้กินน้ำได้เล่นน้ำเย็นๆ อันนี้ช่วงบ่ายล่ะค่ะพี่น้องตาเพิ่นมาแล้ว จากไปเอาถังน้ำหมักกะ ได้ กากน้ำตาลพอดอสองพอดอหก แล้วก็สับปะรดสี่ถุงฟักทองหนึ่งถุง เพิ่นให้ห้าถุงนะพี่น้องมีหมักนัดแล้วก็ฟักทองใครอยากเอาแต่ละอย่างเอาจักถุงก็ได้ อยู่ในห้าถุงค่ะที่เอาฟักทองสอง สับปะรดสามแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือที่เอาครึ่ง ซับเปลี่ยนกันหั่นแล้วแต่มักค่ะผสมฟักทองโอ้ยเป็นหนึ่งน้ำค่ะ ผัก ยังดีๆอยู่เลย สับปะรดหมักนัดก็กินไปน้ำค่ะมักไปน้ำซับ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 แล้วก็มัก เพิ่นแจกก็มาเห็ดไว้ค่ะพี่น้อง ใส่พอโดสองน้ำแล้วก็กากน้ำตาลแบบนี้ น้ำหมักผลไม้ อันนี้เวลาล้างคอกค่ะให้ไหลลงไปตามท่อ แล้วก็ลงร่องสวนมะพร้าวแต่อันนี้ บ่ได้ใช้นานแล้วไก่กะสะคุยเคียกะยังบ่ได้ขุดร่องใหม่ค่ะ